หากเราเลือกซื้อบ้านที่อยู่ภายในเมืองเพื่อ save เวลา save energy save พลังงานในการใช้ชีวิต รวมถึงที่ดินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลา วันนี้โดมพามาชมโครงการใหม่ในราชบุรี โครงการชื่อว่าโครงการ Maple Home Bypass บ้านไร่ เป็นโครงการที่กำลังเริ่มก่อสร้างอยู่มีจำนวนยูนิตทั้งหมด 54 ยูนิต มีทั้ง type บ้าน 2 ชั้น และบ้าน 1 ชั้นให้เราเลือกกันครับ ภายในโครงการเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันครับ จุดเด่นของโครงการ Maple Home นะครับเป็นทำเลใจกลางเมืองราชบุรี ซอยเบญจมราชูทิศนะครับเป็นแปลงจัดสรรแปลงสุดท้ายในพื้นที่ตำบลหน้าเมืองทำไมเราต้องเลือกซื้อทำเลในเมืองนะครับเพราะว่าที่ดินทำเลในเมืองเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มสูงมากกว่าที่ดินเขตชานเมือง โครงการ Maple Home นะครับเขาเข้าระบบจัดสรรเต็มรูปแบบ เพราะฉะนั้นเรื่องสาธารณูปโภคนะครับจะมีคุณภาพเต็ม 100% ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า ประปาถนนนะครับรวมถึงท่อระบายน้ำและท่อบำบัดด้วยครับโครงการ Maple Home นะครับใช้บ้าน 2 ชั้นเนี่ยเริ่มต้น 5.99 ล้านบาท พื้นที่ 300 ตารางเมตรนะครับ เนื้อที่ 80 ตารางวา ฟังก์ชันจะมี 4 ห้องนอน มี 1 ห้องนอนของคนผู้สูงอายุนะครับ จะอยู่ชั้นล่าง มี 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวที่เป็นกระจกนะครับ หรือ Open Kitchen นะครับ รวมถึง terrace ที่สามารถใช้งานได้จริงอยู่ด้วยครับ วันนี้เราพามาดูบ้านใช้บ้านชั้นเดียวกันครับ เป็นบ้านตัวอย่างที่สร้างเสร็จแล้วนะครับในโครงการ Maple Home บ้านไทยชั้นเดียวเนี่ยเขามีพื้นที่ให้เลือกตั้งแต่ 60 ตารางวา ไปจนถึง 80 ตารางวานะครับ ตัวบ้านใช้สอยเนี่ยจะอยู่พื้นที่ 140 ตารางเมตรครับ มีพื้นที่จอดรถไม่ร่ม 2 คันนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยของเขาเนี่ยจะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแล้วก็ 1 ห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ แล้วเขายังทำเป็นห้องครัวขนาดใหญ่นะครับ เอาไว้ให้เราใช้สอยไม่ต้องต่อเติมอีกเลยนะครับ แล้วก็สามารถหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,900 บาท ไปจนถึง 12,500 บาทครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูหน้าบ้านกันว่าตัวบ้านเขาเนี่ยเขาออกแบบมายังไง อันดับแรกตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างสูงเลย เขายกสูงจากพื้นที่ดินเดิมเนี่ยไป 80 เซนเลย ถามว่าทำไมต้องยกถึง 80 เซนนะครับ เพราะว่าเวลาที่ประปาเสียเนี่ยสามารถไปซ่อม service ได้ง่ายนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้เขายังเดินระบบสปริงเกอร์กำจัดปลวกไว้ให้รอบคานเลย เพราะฉะนั้นหมดกังวลเรื่องปลวกจะมาเข้ามาภายในบ้านเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน เราเข้ามาภายในตัวบ้านนะครับ ก็จะเจอกับโซน living area หรือว่าโซนห้องโถง ภายในตัวบ้านขนาดกว้างๆเลยนะครับ เขามีพื้นที่เป็นช่องแสงเนี่ยบริเวณ 2 ด้านเนี่ยกว้างๆใหญ่ๆเลยเข้ามาก็เราจะรู้สึกโปร่งโล่งสบายนะครับ ไม่อึดอัด แล้วก็ด้านหน้าจะพบกับโซน living area นะครับ เป็นชั้นวางทีวี แล้วก็มีโซฟาให้เรานั่งดูทีวีกับคนในครอบครัวได้สบายๆเลยนะครับ ถัดมาก็จะพบกับพื้นที่นั่งทานอาหารนะครับ เขาจัดไว้ให้นั่งได้ทานถึง 6 ท่านได้เลย แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีกระจกเปิดรับแสงชมสวนด้านนอกได้ครับ เราทานอาหารไปด้วยแล้วเราก็ชมสวนด้านนอกไปด้วยครับ ช่วยเพิ่มบรรยากาศในการทานอาหารให้ดียิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าเป็นยังไงครับ แล้วเราก็มาดูที่ห้องนอนห้องแรกกันนะครับ เป็นห้องนอนที่ติดกับบริเวณโซน living area นะครับ พอมาพบกับห้องนอนด้านในเนี่ย จะเห็นว่าพื้นที่กว้างมากๆ พื้นที่เราสามารถวางเตียง king size หรือ queen size ได้สบายๆเลย แล้วทุกห้องของห้องนอนในบ้านหลังนี้นะครับ เขาออกแบบมาให้ปรับหัวนอนได้ทั้ง 3 ทิศทางเลย เราสามารถเอาหันไปทิศทางไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยกว้างพอใช้มากๆเลย เราสามารถมี space พื้นที่เดินได้รอบเลยครับ รวมถึงการออกแบบบริเวณโต๊ะเครื่องแป้งมาให้เราใช้งานได้จริง เวลาอะไรที่เราแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวก็มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างในการแต่งตัวในการแต่งหน้านะครับ ในการอยู่อาศัยได้จริงเลย ทุกห้องนอนเนี่ยเขายังใช้เป็นกระเบื้องเขาเรียกกระเบื้องอินโนวาที่ได้รับรางวัลมาจากญี่ปุ่นนะครับ คุณภาพค่อนข้างดีเลย ไม่มีโครงการไหนเขาใช้เพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างสูงครับ แต่โครงการนี้เขาใช้เพราะว่าเขาอยากให้ลูกค้าเนี่ยอยู่ดีแล้วก็ใช้งานได้จริงครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนต่อไปกันครับ แล้วเราก็พามาดูกับห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่ติดกับห้องนอนเมื่อสักครู่นะครับ เป็นห้องนอนสำหรับลูกๆเด็กๆนะครับ ถ้าใครมีครอบครัวมีเด็กก็สามารถนำมาอยู่ห้องนี้ได้เลย แล้วก็เตียงที่เขาจัดมาให้นะครับเขาก็สามารถออกแบบไว้วางได้ 3 ทิศทางเหมือนกันนะครับ แล้วก็รวมถึงโต๊ะเครื่องแป้งกับบริเวณตู้เสื้อผ้าเราก็สามารถมา adjust เองได้ตามไลฟ์สไตล์ผู้อยู่อาศัยได้เลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้อง Master Bedroom แล้วนะครับ ห้องนอนกว้างและก็สวยมากๆครับ เขายังออกแบบมาในการใช้งานได้จริงได้ทั้งหลายจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหัวเตียง เขามีเปิดหน้าต่างช่องแสงให้ถึง 2 บานเลย แล้วก็มีโต๊ะหัวเตียงไว้ใช้งานได้จริงเลยครับ แล้วก็วางเตียง king size เนี่ยเรามีพื้นที่ space ด้านนี้ค่อนข้างกว้างเลย ด้านหน้าของเตียงเนี่ยก็จะมีชั้นวางทีวี แต่ถ้าเกิดใครทุกคนมีนาฬิกา มีกระเป๋า แล้วก็สามารถวางโชว์ให้ได้พื้นที่ด้านนี้ได้เลย ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นทาง walking closet ทางเดินไปห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีเขาบิวเป็นตู้เสื้อผ้าเอาไว้ให้หลบมุมนะครับ เขาทำให้ทุกตารางเมตรเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยอย่างคุ้มค่ามากๆเลยครับ ด้านในก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่มีช่องแสงไว้ให้ด้วย แล้วก็มีโซนโต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้ด้านนี้ครับ และภายในห้องน้ำนะครับเขาก็กั้นพื้นที่โซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ แล้วก็สุขภัณฑ์ทั้งโถทั้งอ่างล้างมือเขาก็ใช้เกรดดีครับ แล้วก็พร้อมกับติดตั้ง rain shower ไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยครับ แล้วโครงการบ้านจัดสรรทั่วๆไปนะครับเขาจะไม่ได้ออกแบบโซนนี้มาให้เราใช้งานได้จริงนะครับ แต่ที่นี่เขาออกแบบครัวไว้ให้ค่อนข้างกว้างมากๆเลย เราจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยมีตู้ถึง 3 บานเลย แล้วก็ด้านล่างนะครับมีตู้เปิดได้ถึง 3 บานเหมือนกันนะครับ เรามีซิงค์แล้วเราก็มี top กระเบื้องไว้ให้เราทำอาหารนะครับ เวลาเราทำอาหารจริงๆจังเนี่ยเวลาน้ำมันกระเด็นหรือผัดอะไรเงี้ยเราก็สามารถเช็ดได้เพราะว่าบริเวณนี้เขาปูเป็นกระเบื้องเพื่อที่เราทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็ห้องครัวเนี่ยเขาออกแบบมาค่อนข้างใหญ่อย่างที่บอกนะครับแล้วก็สามารถซื้อตู้เย็นแบบ2ประตูเนี่ยมาวางได้ ก็ยังไม่รู้สึกอึดอัดเลยแล้วเวลาเราทำอาหารจริงๆเนี่ยเราก็มีหน้าต่างคอยระบายอากาศได้ถึง2บานเลย แล้วก็ด้านหลังก็มีพื้นที่ประตูเดินออกไปด้านหลังบ้านได้ด้วยครับ แล้วเราเดินออกมาบริเวณด้านนอกบ้านนะครับเราก็จะพบว่าบ้านหลังนี้จริงๆแล้วไม่ได้แคบเลย พื้นที่รอบๆบ้านเนี่ยมีพื้นที่สเปซกว้างมากๆ อย่างหลังนี้เขาตกแต่งมาจัดสวนมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีลูกๆเราก็สามารถพามาวิ่งเล่นบริเวณรอบๆบ้านได้ถ้าเราเบื่อภายในบ้านนะครับ หรือถ้ามีสุนัขก็พาออกมาวิ่งเล่นได้ หรือถ้าเราอยากจะชิลๆเราก็เอาโต๊ะมาตั้งนั่งชิลๆบริเวณด้านนอกเปลี่ยนบรรยากาศได้ครับ แล้วถ้าเกิดใครที่สนใจบ้านหมู่บ้านในโครงการนี้นะครับ แล้วก็กำลังกังวลอยู่ว่าเขาจะใช้วัสดุดีไหมในการก่อสร้างนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในการก่อสร้างเองใช่ไหมครับ แต่โครงการนี้เขาเลือกใช้วัสดุเกรดดีนะครับ หลังคาของเขาใช้เป็น SCG รวมถึงสีทาภายนอกก็จะใช้เป็นสีโท A ที่มีอายุการใช้งานเป็น 10 ปีเลยครับ รวมถึงการตกแต่งฝ้าหลุมนะครับ ด้านบนฝ้าเนี่ยเขายังมีระบบ Air Flow ทำให้บ้านเนี่ยไม่ร้อนแล้วก็เย็นขึ้นอีกด้วยครับเจ้าของโครงการเนี่ยเขาใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจจริงๆเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาในเรื่องการกู้ให้ฟรีนะครับ เขาสามารถยื่นขอสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เราสามารถจองแล้วก็ลองกู้ดูได้ แต่ถ้าเกิดว่ากู้ไม่ผ่านหรือว่าติดขัดยังไงเขาก็สามารถคืนเงินจองให้เราฟรี 100% เลย ภายในห้องครัวเนี่ยครับที่โดมบอกตั้งแต่ถ่ายคลิปไปว่าหลายๆโครงการเนี่ยไม่มีแถมครัวจริงๆจังมาให้แบบนี้นะครับ หลังนี้ถือว่าครบครันสามารถอยู่อาศัยได้จริงเลย ครัวนี้ก็มีมูลค่ามากกว่า 100,000 กว่าบาท แล้วถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆ บ้านดีๆ แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และสามารถติดต่อโดมได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย วันนี้โดมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ